ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการไถไปเรื่อยอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มาดูประเด็นที่ว่ารถไถแรงม้าเท่ากัน แต่ทำไมขับแล้วมันแรงไม่เท่ากันนะครับ ประเด็นนี้ก็มีหลายๆปัจจัยนะครับ แต่ผมจะเอาปัจจัยหลักๆมาพูดก่อนนะครับผม ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องการโฆษณาแรงม้านะครับผม หากพูดถึงแรงม้าจริงๆนั้นมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือแรงม้าสูงสุดและแรงม้าสุทธิ แรงม้าสูงสุดเนี่ยเป็นสิ่งที่รถไถค่ายต่างๆนะครับ หรือว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเอามาโฆษณากันนะครับผม โดยที่เขาเอามาโฆษณากันเนี่ยมันจะเป็นแรงม้าสูงสุดนะครับ แรงม้าสูงสุดเนี่ยคือการวัดแรงม้าจากเครื่องตัวเปล่าๆนะครับผม มันก็จะได้ค่ามากกว่าตัวแรงม้าสุทธินะครับ ต่อมานะครับ แรงม้าสุทธิ แรงม้าสุทธิเนี่ยคืออะไร คือแรงม้าที่ผ่านระบบกลไกต่างๆของตัวรถในรุ่นนั้นๆมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็นำมาวัดตัวแรงม้ากันนะครับผม ทำให้แรงม้าสุทธินั้นมีค่าน้อยกว่าแรงม้าสูงสุดนั่นเอง ผมก็ขอยกตัวอย่างรถไถคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ตัว L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เนี่ย ถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่าเป็นรถไถขนาด สี่สิบ แรงม้าใช่ไหมครับ แต่หากเราเข้าไปดูในโบชัวร์เนี่ย เราก็จะพบว่าแรงม้าสูงสุดเนี่ยคือ สี่สิบ แรงม้านะครับ และแรงม้าสุทธิจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า แรงม้าเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ค่ายรถไถแต่ละค่ายนะครับ ที่ออกมาโฆษณาเหมือนกันว่า เฮ้ย รถชั้นเนี่ย สี่สิบ แรงม้า หรือ ห้าสิบ แรงม้าเนี่ย แต่พอเราเอามาขับจริงๆแล้วเนี่ย แรงม้าปรากฏว่าแรงม้าเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งหากเราจะลงรายละเอียดเนี่ย เราต้องไปดูที่โบชัวร์หรือว่าถามสูงรถไถนะครับ ว่าตัวแรงม้าสุทธิรถไถนั้นๆเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยแรงม้าสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ก็นี้ก็เป็นหลักการดูแรงม้าง่ายๆนะครับผม ครับข้อสองนะครับก็คือจำนวนลูกสูบนะครับผม หากเราเห็นตัวแรงม้าสุทธิเท่ากันแล้ว แล้วเวลาขับรถเนี่ยทำไมความรู้สึกมันยังแตกต่างกันอยู่ ผมก็ขอให้มาดูที่จำนวนลูกสูบของเครื่องยนต์นะครับผม ผมก็ขออธิบายแบบง่ายๆนะครับ คือเครื่องยนต์สี่สูบจะมีจังหวะการปล่อยแรงออกมาเนี่ยคือ สี่ ครั้งในหนึ่งรอบนะครับ ส่วนเครื่องยนต์หกสูบเนี่ยจะมีจังหวะการปล่อยแรงออกมา หก ครั้งในหนึ่งรอบนะครับผม เพราะว่ามีจำนวนหกสูบนั่นเอง ทีนี้เนี่ยหากผมอธิบายเป็นในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันก็จะยุ่งยากนะครับผม แต่ขอให้เพื่อนๆลองนึกดูนะครับในหนึ่งรอบเครื่องยนต์นะครับผม ถ้าเกิดมีการระเบิด สี่ ครั้งเนี่ยกับในหนึ่งรอบเครื่องยนต์ที่มีการระเบิด หก ครั้งเนี่ยแน่นอนนะครับความเรียบของเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์หกสูบเนี่ยจังหวะการระเบิดที่มากกว่าเนี่ยมันย่อมจะเรียบกว่าแล้วก็มีแรงอัดที่มากกว่าเครื่องยนต์สี่สูบนะครับผม แต่หากท่านใดเคยลองขับรถที่มีแรงม้าเท่ากันนะครับ แต่ว่าแบ่งเป็นสี่สูบกับหกสูบเนี่ยครับ ก็จะแยกความแตกต่างได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเครื่องยนต์หกสูบเนี่ยมันมีแรงขับหรือมีความคงที่ของแรงม้าเนี่ยมากกว่าของตัวสี่สูบนะครับผม ต่อมานะครับข้อสามนะครับก็คือเรื่องของเกียร์นั่นเองนะครับผมเรื่องเกียร์เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญนะครับผมเพราะรับแรงมาจากตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายแรงตัวเนี้ยไปที่ล้อนะครับผมเกียร์จึงมีความสำคัญมากๆนะครับในการแสดงพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับเกียร์ที่ออกแบบมาดีก็จะมีช่วงเกียร์ที่ค่อนข้างค่อมกันอยู่นะครับผมพอเกียร์สูงเนี่ยรอบก็ไม่ตกง่ายๆนะครับผมขอยกตัวอย่างเป็นรูปตัวนี้นะครับจากรูปนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ในช่วงที่ความเร็วไม่เกินห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถไถคันนี้นี่ มีเกียร์ให้เลือกถึงเจ็ดเกียร์นะครับทำให้สามารถรีดแรงม้าจากเครื่องยนต์ออกมาได้เต็มกำลังนะครับผมตรงนี้หากเป็นการพูดในทางทฤษฎี ก็บอกตามตรงครับว่ายาวครับผม แต่ว่าผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับที่มีประสบการณ์นะครับเจอรถที่มีเกียร์ดีๆนะครับเกียร์ไม่หรือว่าเรียกอย่างก็คือเกียร์ไม่กระโดดนะครับผม ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับว่าไอ้รถไถแล้วเจอเกียร์ที่มีการค่อมกันได้เยอะหรือในช่วงรอบในช่วงความเร็วไม่มากนะครับสามารถเลือกได้หลายๆเกียร์เนี่ยมันทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีประสบการณ์ขับที่มันดียังไงนะครับผม ต่อมานะครับข้อสี่นะครับคือน้ำหนักรถไถนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนึงนะครับแต่สำหรับรถไถเรื่องน้ำหนักรถที่มากเนี่ยก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับตามคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับผม ผมก็ขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับคือถ้าเกิดเรามีม้าอยู่หนึ่งตัวนะครับวิ่งรอบสนามพร้อมกับผานหลังนะครับผมแต่ว่าแตกต่างกันที่คนขี่เนี่ยคนขี่รอบแรกเนี่ยน้ำหนักห้าสิบโลนะครับส่วนคนคนขี่รอบที่สองเนี่ยน้ำหนัก หนึ่งร้อยโลนะครับผมทีนี้เพื่อนๆคิดว่าม้าตัวเดียวกันแล้วก็มีผานต่อท้ายอันเดียวกันแต่ว่าคนขี่น้ำหนักไม่เท่ากันเพื่อนๆคิดว่าคนขับคนที่หนึ่งหรือคนที่สองจะทำงานได้มากกว่ากันครับ ครับจากตัวอย่างอันนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าคนขับคนที่หนึ่งที่มีน้ำหนักห้าสิบโลนะครับม้าเนี่ยก็จะใช้แรงในการทำงานได้มากกว่าคนขับคนที่สองที่มีน้ำหนักหนึ่งร้อยโลนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเพราะว่าน้ำหนักคนแรกเนี่ยน้อยกว่าน้ำหนักคนที่สองนั่นเองนะครับน้ำหนักรถไถก็เช่นเดียวกันนะครับจึงมีผลโดยตรงกับเรื่องแรงม้า รถไถที่ดีนะครับแรงม้ากับน้ำหนักต้องสอดคล้องกันนะครับหาก รถไถน้ำหนักมากแต่ว่าแรงม้าน้อยแน่นอนครับการรีดเค้นกำลังออกมาเนี่ยมันก็ไปตกอยู่ที่ น้ำหนักของรถไถหมดนะครับผม ส่วนรถไถที่แรงม้าเท่ากันนะครับแต่ว่าน้ำหนักน้อยกว่าแน่นอนครับตัวนี้ย่อมสูญเสียแรงม้าไปกับเรื่องน้ำหนักของตัวรถเนี่ยน้อยลงนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับสำหรับรถไถเนี่ยน้ำหนักก็มีผลต่อการกด ของดินนะครับทำให้ล้อไม่ฟรีฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสองอย่างที่ว่ามีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสียนะครับผมเราจึงต้องเลือกรถไถให้สอดคล้องกับงานของเรานะครับสรุปนะครับรถไถก่อนซื้อก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองขับก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นขับที่ศูนย์หรือว่าขับรถของเพื่อนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้ลองขับได้ลองเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ได้ลองกับแปลงไร่แปลงนาที่ ตัวเองได้ใช้นะครับผม สุดท้ายหากชอบสาระดีๆ แบบนี้ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ